คือเราฟังจากครูบาอาจารย์จากท่านผู้รู้ ก็เป็นเหตุให้เราเกิดมีความรู้ความเข้าใจได้ อันที่สองเราใช้ความคิดพิจารณา พิจารณาร่างกายของเราและของคนอื่นนี่นะ เรียกว่าจิตตามยปัญญา ถ้าเราใช้ความคิดมันก็เกิดความรู้ขึ้นมา อันที่สามภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการกระทำ หรือการฝึกจิต ตัวอย่างที่ว่า เรานึกพุทโธพุทโธพุทโธอย่างนี้ ครั้งแรกมันมันไม่ฉลาดหรอกเมื่อทำมากเข้ามามันรู้ว่าวิธีไหนทำพุทโธอย่างใดมันอยู่พุทโธอย่างใดมันไม่อยู่มันรู้วิธี ก็มีตัวครั้งพุทธกาลเพียงแต่ว่า ผู้หญิงคนหนึ่ง มันภาวนาแต่พุทโธ แต่ภาวนาพุทโธนั้นใจมัน จะเข้าสู่สมาธิหรือยังหรือมันยึดเหนี่ยวเท่านั้น แต่ว่าพุทโธพุทโธนั่นนะทีนี้แก จะไป คงจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า คราวนั้นคงจะอยู่ที่ พาราณสี แกก็จะไปข้ามแม่น้ำคงคา แม่น้ำคงคาพุทโธมันกว้างใหญ่ แกไปฐานจิตภาวนาพุทโธพุทโธ ที่ฐานจิตสามารถไต่น้ำได้นะ แกเดินไปตามน้ำได้ไม่จม แต่นี้ไปตามกลางแม่น้ำใจแวบหน่อยเดียวขาเท้าหลมลงในน้ำเหมือนกัน หมายถึงจิตเป็นไม่มั่น ก็มีได้บางคน จิตมันมั่นคง ก็มีเป็นปีติได้ จะมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าธนัญชนี อันนี้ก็ภาวนาภาวนาภาวนาพุทโธเหมือนกันนะ แต่ว่าแกภาวนาพุทโธไปนานแกก็ได้บรรลุมรรคผลนะเป็นพระโสดาบัน ชื่อว่าชนัญชานี หัวแกยังแล้วถือลัทธิพราหมณ์ศาสนาพราหมณ์ ทีนี้ ถ้าแกมีเหตุอย่างไรแกก็เอานะโมตัสสะนะบอกว่าพุทโธ นะโมตัสสะ ทั้งบริการนะเพื่อใช้นะโมตัสสะเป็นการยกย่องนอบน้อมพระพุทธเจ้า แกจามก็ว่าพุทโธ ไอก็พุทโธ มีอย่างก็พุทโธทั้งนั้นนะ นะโมตัสสะ คราวหนึ่งตาพราหมณ์ผู้เป็นสามี เชิญพราหมณ์ร้อยแปดมามาเลี้ยง แล้วก็สั่งเมีย เธอจะไปสรรเสริญคุณของพระสมณโคดมนะ อันนี้ก็ว่าเออเราจะระวัง แล้วพอดีกับหมู่พราหมณ์ก็หลายเขา กำลังเขาจะเลี้ยงกำลังบริโภคอาหารเนี่ยนะ บางคนกำลังจะตักเข้าใส่ปาก เรียกว่าเรียกพราหมณ์บางทีมันว่าโต ที่ตักเข้าใส่ปากนะ นางพราหมณีก็ ยก สำรับ ใส่เข้ามาแล้วทับทัพพีมันหลุดดิ ทัพพีตกแป้ง พอตกแป้งกัน ภูเขานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเลย พาหมดนั้นแตกตึ้งเลยว่างั้นอ๋อ พาหมดนั้นเลยหนวดเต็มด้วยน้ำแกงเต็มเขาเลย ก็พามัน มันหนวดยาวนะ หัวก็โกรธใหญ่เลยนะอีคาละกันนี้กูบอกแล้ว ไม่ยกย่องสรรเสริญคุณของพระสังโคดม เอาแล้วกูจะไปด่าสมณะของมึงจะไปถามปัญหาสมณะของมึงวะเนี่ย นางพราหมณ์เลยเออไปเถอะคุณตาพราหมณ์ไปถามปัญหาพระพุทธเจ้านะ อย่าไปที่อื่นนะไปถามเถอะเออกูจะไปถาม แกก็ไปหน้าดำหน้าแดงไปเลยแล้วแกโกรธให้เมียแกนะ ก็ไปวัดเชตวันนาทานะ พระพุทธเจ้าคงจะประทับอยู่ที่ร่มไม้ แกก็เดินตึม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 ไปเลย บัวหน้าบัวหลัง ไปยืนอยู่ สมณโคดมถามปัญหา สมณโคดม ท่านนิยมฆ่าอะไรจึงอยู่เป็นสุขคนนั้นนะ ฆ่านี่ฆ่าอะไรจึงจะไม่เศร้าโศก อย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็ตอบปัญหาเขกหน้าผากมันนะ ก็มันโกรธตาดำตาแดงมันนะก็ฆ่าความโกรธนั้นตะพาม อยู่เป็นสุขล่ะ ถูกด้วย ไม่ผิด ก็ฆ่าความโกรธที่อยู่เป็นสุข ผลสุดท้ายถูกพระพุทธเจ้าสอนเอาพระพุทธเจ้าสอนเอาเลย ยอมละทิฏฐิมานะ ยอมบวชอ่ะ บวชก็อบรมภาวนากันเลยได้ได้บรรลุมรรคผลเนี่ยนะ แล้วก็ถือลัทธิพราหมณ์ของเขา ก็เริ่มใส่พระพุทธเจ้า แต่ถูกพระพุทธเจ้าสอนเอา ต่อจากนั้นยังน้องชาย สองคนอีกตามมาจะไปด่าพระพุทธเจ้าอีกพระพุทธเจ้าก็สอนเอาบวชหมดเลย นั่นแหละว่าเขามีนิสัยวาสนาอยู่ นี่เขาพุทธการเขาภาวนาพุทโธกันอย่างนั้นนะ งั้นพวกเราเนี่ยเราได้ประกอบด้วยกระทำอย่างนี้จะถือว่า เราไม่มีวาสนาบารมี ถือว่าวาสนาบารมีเนี่ยใครจะสร้างใครจะทำ เราเองนะทำ นะพระพุทธเจ้านั้น คำสอนพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าให้ปฏิบัติให้มันเกิดมีก็อย่า อ้อนวอนไม่ได้ อ้อนวอนมันก็ไม่ได้ แต่ว่าอธิษฐานที่ขอให้ข้าพเจ้า ได้บรรลุมรรคผลเป็นอรหันต์อธิษฐานอย่างไรมันก็บ่เป็นอ่ะ เราจะสอนให้ทำสิ ทำแล้วมันจะเกิดปัญญาขึ้นมาเอง ดังนั้นพวกเราอย่าไปคิดอย่างนั้น เราทำตามหลักของมัชฌิมาปฏิปทา ทำสายกลาง สายกลางของเราก็ก่อนก่อนนอน เราไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาตื่นนอนไหว้พระสวดมนต์ทั้งวันอันนี้เป็นประจำของเรา ทีนี้วันไหนมันว่างจากวันเจอเฉพาะคือวันพระ วันพระเราเป็นเป็นวันสำคัญมาก เนี่ยเราภาวนาหรือทำ รักษาศีลอุโบสถอย่างนี้แล้วกับวันวันพระ มันจะขัง ไปทำอย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้ความอ่ะ ดังนั้นเราจะไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาเพื่อให้มันขังเป็น เป็นวันพระเป็นวัน พิเศษ ถ้าเราตั้งใจไว้มั่นคงอย่างนั้นแล้วมันก็ทำสม่ำเสมอมันก็มันก็จะ เป็นทาง สั่งสมสติปัญญามากขึ้นมากขึ้นโดยลำดับ ถ้าเราว่าทำอย่างนี้นะมัน ไม่ได้ทีนี้ว่าถึง ภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติของเราเนี่ยคือเอาว่าถึงองค์มรรค อธิบายองค์มรรคอีกครั้ง องค์มรรค องค์มรรคมรรคประกอบด้วยองค์แปดมรรคมีองค์แปด ประกอบด้วยองค์แปด มรรคแปลว่าทางปฏิบัตินะ คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ อันนี้อันต้น สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ อันนี้ทำแบบว่าศีล อันท้ายเนี่ยสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ ทีนี้การปฏิบัติเนี่ย เราปฏิบัติตัวไหน เราก็ปฏิบัติตัวต้นก่อน คือสัมมาตัวสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินี่คือเราได้ยินได้ฟัง เราฟังให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจให้เกิดศรัทธา ในการประกอบและกระทำในการไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเพื่อให้จิตลงสู่ความสงบเนี่ย ถ้าใจของเราแน่วแน่มันก็มันก็ทำตลอด ทำแล้วพอแล้วมันก็จะเข้าสู่ความสงบได้ เดี๋ยวเรายินได้ฟังแล้วมันเป็นเหตุให้เราเกิดศรัทธาเกิดความเชื่อความเลื่อมใส ทีนี้ทาง ทางคู่กันน่ะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ เมื่อเราได้ยินได้ฟังมันก็เป็นเหตุให้เราได้คิดได้พิจารณา ว่าถูกหรือไม่ถูกดีหรือไม่ดีแล้วก็ไปทางเอ้าลงมือปฏิบัติอะไร ลงมือปฏิบัติก็ฝึกหัดภาวนา เล่นนะสัมมาวายามะตัวต้น สัมมาวายามะแปลว่าเพียรพยายาม ในหลักว่า เพียรระวังบาปไม่ให้เกิดขึ้น เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรยังกุศลที่เกิดขึ้นเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่เสื่อม อันนี้ว่าตามความหมายของคำว่า สัมมาวายามะ ทีนี้ว่าถึงวิธีปฏิบัติกระทำ วิธีปฏิบัติกระทำ สัมมาแปลว่าเพียรพยายามเพียรตั้งจิต เอาไปที่สัมมาสตินั่น เอาพุทโธแล้วกำหนดดวงที่เราใช้กันนะหายใจพุทโธพุทโธหรือนึกพุทโธพุทโธหรือกำหนดดวงโลกจิต มันเป็นสัมมาสติอันนั้น คือ สัมมาสติในสติปัฏฐาน ไม่ใช่สัมมาสติที่ ธรรมดา สัมมาสติในสติปัฏฐานหมายความว่าแต่ว่าเราตั้งจิตเราเราเนึกพุทโธพุทโธพุทโธนี่นะจนจับจุดนะเราก็หยุดทีนี้ หยุดแล้วก็ให้ความรู้สึกของเราติดต่อนะหยุดนั้นเรื่อยไปเนี่ยเรียกว่าสัมปชัญญะ เมื่อสัมปชัญญะมันพอแล้วใจก็ตั้งลง เรียกว่าสัมมาสมาธิ สมาธิที่ถูกต้องและที่ชอบแล้ว แสดงว่าสมาธินั้น ของพระพุทธเจ้าเรียกสัมมาสมาธินะ สัมมาสมาธิจึงจะเป็นทางให้เกิดมรรคผลได้ ถ้าสมาธิอย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้ เป็นสมาธิเหมือนกัน แต่ไม่เรียกว่าสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธินั้นต้องมีศีลเป็นแม่บท ถ้าไม่มีศีลเป็นแม่บทแล้วไม่ได้ งั้นสมาธิที่มันที่เขาทำอย่างพวกเล่นไสยศาสตร์เขาก็ ท่องคาถาบริกรรมคาถาน่ะ เขาบสมาทานศีลก็ได้ บางทีท่องคาถาบริกรรมคาถานะ ใช้สำหรับไปทำลายคนอื่นตรงนี้ มันพวกเรานะภาวนากันก็ให้ตั้งในจุดนั้น สัมมาสติจากตัวนั้นนะ แล้วก็ให้ถือว่าเราตั้งใจไว้ในกรรมฐานเราไม่ได้เอากรรมฐาน แต่เราเอาจิต กำหนดลมหายใจพุทโธพุทโธพุทโธ ต่อจากนั้นก็พุทโธอย่างต่อจากนั้นวางเลยทีนะรักษาตัวพุทโธเนี่ย ให้เข้าถึงตัวพุทโธคือตัวรู้ธาตุรู้ ประคองความรู้สึกไว้ในจุดเดียวแน่ว ไปเรื่อยๆ จนกว่าใจแล้วมันจะลงสู่ฐานของมันเอง เมื่อมันลงสู่ฐานแล้วมันไม่ยากกันทีนี้มันมั่นคงเอง ยังเหลือเวลาอีกสิบนาที ต่อไปนี้ไปพักกันเข้าที่กำหนดใจน้อมใจเข้ามา นั่งไปตรงๆดึงเข้ามาจดจ่อดึงความรู้สึกของเราเข้าสู่จุดรู้เลย จุดรู้ของเรามันอยู่ตรงไหน ดึงความรู้สึกแนบรู้จับมันในจุดนั้น ใช้ลมหายใจของเราเราใช้มาแล้วในขณะนี้ไม่ต้อง กำหนดดวงรู้เลย เพื่อจะให้ใจมันคง จับตัวนั้นไว้แล้วนั่นคือตัวจิต มันจิตยังไม่ถึงใจนะเมื่อสงบลงไปแล้วจะถึงใจ ใจนั่นคือ ความรู้สึกอยู่ภายในเนี่ย ไม่มีความคิดความปรุงความแต่งในใจ แต่ว่ามีหน้าที่รู้ ที่ถ้าจะออกมาคิดมาปรุงแต่งมันเป็นจิตเป็นวิญญาณที พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าไป ไปยึดถือเอานั้น จะไปยึดถือเอา เอาวิญญาณ ว่าเป็นเรา อย่าไปยึดถือเอาจิตว่าเป็นเรา ยึดถือเอาเมเวทนาว่าเป็นเรา ยึดถือเอาสัญญาสังขารว่าเป็นเราไม่ได้ คำว่ายึดถือน่ะ เอาตัวอย่างเช่นสุขเวทนา พอสุขเกิดปั๊บขึ้นมาแต่ ใจมันก็ ก็ไปตั้งอยู่ตรงที่สุขเลยเลย ตั้งที่สุขแล้วก็ไม่รู้ตัวเองด้วยไม่รู้ใจใจด้วย วิ่งเข้านั้นนั้นหมดเลย หรือเข้าสู่สังขารคิดปรุงแต่งใหญ่เลย คิดไปตามเรื่องราว ไม่รู้จักใจ ตอนที่จะที่ว่าไม่ยึดถือถึงทำไง เช่นว่ามีสุขเวทนาเกิดขึ้นปั๊บ โหลสุขเวทนา แต่ว่าสาวเข้าไปหาต้น เข้าหาดวงรู้ตัวที่มีความรู้สึกอยู่ เข้าสู่จุดนั้น ไม่เอาใจใส่สุขเวทนาแต่ว่าเอาใจใส่ดวงรู้ เอาใจใส่ความรู้สึกที่ลงอยู่นั้น อันนี้แหละเรียกว่าไม่ยึดถือ และทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเข้าในหลักอริยสัจว่าให้กำหนดรู้ทุกอย่างกำหนดรู้ โดยเฉพาะก็คือตัวทุกข์ ทุกข์ให้กำหนดรู้ ละไม่ได้ทุกข์ มันเกิดขึ้นมาแล้วจะไปละไม่มีมีทุกอย่างไม่ได้ ตัวอย่างเช่นว่า เดี๋ยวนั่งไปนั่งมันเจ็บมันปวดรวดร้าวในร่างกายเนี่ย ก็กำหนดรู้กายเนี่ยกำหนดรู้กายแล้วอย่ากำหนดดวงรู้ไว้ด้วย ทุกข์มันก็มีนะ เรากำหนดรู้ดวงรู้ด้วย ให้มันรู้ทุกขเวทนานั้นด้วย ต้องอย่างนั้น ให้ถือว่าทุกขเวทนานั้นมันมันมาทางกาย กายเป็นผู้รับทุกขเวทนาเจ็บปวดรวดร้าวต่างๆ มีหน้าที่อย่างนั้นก็ทำความรู้สึกรู้จักนะ จะหนีไปที่ไหนไม่มี เพราะว่าทุกข์มันอยู่ที่นี่อยู่ที่กายนี่ ไม่มีทาง จึงเราจำเป็นต้องกำหนดรู้ แยกแยะให้มันถูกอันนี้คือใจอันนี้คือกาย พ้นเวรกรรมนะ แล้วมันยัง มันบ่ให้ผลเฉพาะภายในใจแล้วนะ บ่ขวางมรรคผลได้ในด้านใจ ในบรรลุแล้วก็บ่สามารถที่จะให้ ผลที่ใจได้แต่ว่าให้ผลที่กายได้ มันเศษกรรมต่างๆ ก็ตัวอย่างเช่น พระโมคคัลลานะ เป็นเป็นพระอรหันต์ พวกเดรัจฉีมันจ้างโจร จะไปจับท่านฆ่า ไปครั้งแรก ไปล้อมกุฏิท่าน ท่านก็เหาะหนี โจรก็จับไม่ได้ ครั้งที่สองอีก ไปล้อมอีกท่านก็เหาะหนีอีก แต่ว่าครั้งที่สามนั้นท่านมาพิจารณา บอกว่าเรามีเวรกรรม มันต้องตามสนองนี้มันไม่จบแหละ ลบหลีกไม่ได้ เวรกรรมนั้นว่าโอ้ตั้งหลายอเนกชาติแล้ว ว่าชาติหนึ่งถูก ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองว่างั้น เวรกรรมมันก็ ถึงไปตกนรกอเวจีเลย พ้นจากอเวจีมาแล้วก็มา ก็ยัง รับเศษกรรมนี้ที่แน่นอนมาเรื่อยๆ แต่ว่าการสร้างความดีของท่านก็สร้างมาเรื่อยๆมันเวรกรรมที่มาตัดรอนมันก็ตัดรอนเป็นบางชาติบาง ครั้ง ฉะนั้นสำหรับพวกเรา เนี่ยยังมาถึงมรรคถึงผลอย่างนั้น เราก็จำเป็นต้อง พากันสร้างให้พอ สำหรับทานใหม่ศีลใหม่ อย่างต่างๆเขาก็ทำมาพอสมควร แต่ว่าภาวนาใหม่นะเขาจะน้อยไป ถ้าภาวนาใหม่เนี่ยมันน้อยไปแล้วนะ มันก็จะมาแทรกแซงด้านจิตใจ ถ้าภาวนาใหม่ไม่ดีสติสัมปชัญญะฝึกหัดไม่ดี จะหลงทำกาลกิริยา นะถึงว่าถึงเวลาใกล้ตายขึ้นมาไม่ได้สติสตังลืมตัวเอง นึกถึงความดีอะไรต่างก็ไม่ได้ ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนพวกเราไม่ให้ประมาท ให้ควบคุมจิตใจรักษาจิตใจตัวเองอย่าไปปล่อยใจตัวเอง ปล่อยใจไปตัวเองไปตามอารมณ์มันไม่ได้ พระพุทธเจ้านะให้คิดให้ปรุงให้แต่งให้คิดได้ แต่ไม่ได้ ให้ปล่อยใจไปตามอารมณ์โดยไม่ควบคุม ถ้าไม่ควบคุมแล้วมันก็เข้าป่าเข้ารก หลงลืมตัวเอง เห็นจิตใจของแต่ละคนละคนมันจะมีสติบริบูรณ์นั่นนะ เบื้องต้น ก็ดังได้ได้รับความสงบเสียก่อน ถ้ายังไม่ได้ความสงบก็ลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่นั่นนะ แต่รับความสงบเป็นสมาธิเบื้องต้น สติก็จะดีขึ้น ทีเมื่อ ได้สมาธิแล้ว ก็มีปัญญาเกิดขึ้น ก็ละถอนปล่อยวางได้ ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า เราจะชำระอาสวะกิเลส จากจิตใจแต่ต้องอาศัยปัญญาเป็นหลัก จึงจะ สามารถทำใจให้ผ่องใสได้ ว่าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะย่อนะ ให้เว้นความชั่ว และประพฤติความดี และให้ทำใจ ให้บริสุทธิ์ ให้ทำใจไม่เศร้าหมอง ให้ปราศจากโลภะโทสะโมหะเป็นต้นนี่ อันนี้สามอย่างเท่านั้นนะ ที่ว่าให้เว้นชั่วก็หมายถึง เราก็สมาทานศีลกันนั่นแหละมัน ถ้าสมาทานศีลรักษาศีลนั่นก็เป็นการเว้นชั่วละ ประพฤติดีประพฤติสุจริตเราให้ทานนะ รักษาศีล เราให้ทานสำรวม มันก็เป็นทาง สร้างความดี นั่นกิริยาวัตถุ แต่ทีนี้ ฝ่ายใจนะถ้ายังมีสติไม่บริบูรณ์ละมันหลงลืม ลืมตัวเองได้ ดังนั้นในขณะที่พวกเรายัง ยังสมบูรณ์แข็งแรงยังมีสติสตังไม่หลงลืม ไม่พัมปั๊มเบอเปอเนี่ยเราเพียรพยายามที่จะฝึกหัด สติของเราให้ดี สติสมาธิปัญญาหลัก สติสมาธิปัญญานั้นต้องเป็นของที่เกิดขึ้นในจิตนี่ ไม่ใช่เป็นของท่องจำ แต่ท่องจำเฉยๆไม่ได้ สติในความหมายบางทีบางอาจบางคนมาเข้าใจ สติมันเป็นเครื่องประกอบใจ สติมันไม่ใช่ใจ แปลเครื่องประกอบ แปลว่าระลึกได้ใจนึกได้ระลึกได้ ระลึกถึงสิ่งที่ได้ ได้ทำได้พูดได้คิด มาแล้วนานได้ อันนี้ก็เรียกว่าสติ ทีนี้ก่อนจะทำ ก่อนจะพูดก่อนจะคิด ก็นึกได้ซะก่อนแล้วจึงจะทำพูดคิด อันนี้ก็เรียกว่าสติ อันนี้สติทั่วไป สำหรับคนทั่วไป แต่ว่าสติเฉพาะเรียกว่าสติปัฏฐาน นั้นจึงเรียกถี่ยิบได้ไม่บกพร่อง สติปัฏฐาน ฐานแปลว่าตั้งที่ตั้งจิต เป็นการฝึก ถ้าใจ เอาเรื่องสติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตธรรม สอนว่าให้ <coughs> ให้ใจของแต่ละคนละคนนะ เอาอารมณ์กรรมฐานสติปัฏฐานสี่นะอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นที่ตั้งจิต เอากายเอาเวทนาเอาจิตเอาธรรม เป็นอารมณ์ของใจ อย่างเรากำหนดลมหายใจเข้าพุทโธ ลมหายใจนะครับอารมณ์ก็เป็น